สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปในทางการเปรียบเทียบหรือการเทียบเคียงหลักการทางการแพทย์แผนปัจจุบันกับทางการแพทย์แผนไทยเพื่อให้เราได้เข้าใจการแพทย์แผนไทยมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงไปสู่การใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเพราะว่าการแพทย์แผนไทยเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะมีความหมายมีเรื่องราวดีๆมาอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งตรงนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนไทยเราก็ได้เรียนรู้หลักการทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็ทางแพทย์แผนไทยเองก็จะได้เอาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อจะใช้ในการดูแลผู้ป่วยร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพในสาขาการแพทย์แผนปัจจุบันต่อไป คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของกระบวนการในการดูแลผู้ป่วยนะการทำสมุฏฐานวินิจฉัยการทำโรควินิจฉัยจากการที่เราได้ข้อมูลจากการซักประวัติและการตรวจร่างกายคลิปนี้ก็มาฟังกันต่อนะครับ การตรวจเส้นประธาน10นะซึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญในเชิงเวชกรรมไทยในเชิงการแพทย์แผนไทยเหมือนกันแต่ว่าพวกเราบางทีเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่นักนะครับการตรวจเส้นประธาน10เนี่ยซึ่งในตัวเส้นประธาน10เนี่ยอธิบายไว้แล้วว่าคำว่าเส้นประธาน10เนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นเอ็นเส้นเลือดเส้นอะไรแต่มันเป็นแนวของการเคลื่อนไหวนะเป็นแนวของการเคลื่อนไหวซึ่งปกติแนวหลักๆของการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเส้นประสาทเส้นเลือด นะครับเส้นน้ำเหลืองมันจะอยู่ได้ใกล้กันอยู่กันแล้วมันจะมีแนวเคลื่อนไหวของมัน ฉะนั้นเนี่ยกรณีที่ ธาตุลมทั้ง6ชนิดเนี่ย นะธาตุลมทั้ง6ชนิดเนี่ยตั้งแต่อุทธังคมาวาตา อโธคมาวาตา กุจฉิสยาวาตาโกฏฐาสยาวาตาอังคมังคานุสารีวาตาแล้วก็อัสสาสะปัสสะวาตาไอ้ทั้ง6ตัวเนี่ยนะครับเวลามันเคลื่อนไปตามทิศทางเนี่ยมันจะมีทิศทางที่มันวิ่งไปแล้วมันทับกัน เป็นแนวไปด้วยกันนะเกิดเป็นแนวหลักๆของการเคลื่อน ของธาตุลม6ชนิด ในร่างกาย เกิดเป็นแนวออกมาทั้งหมดเนี่ย10แนวหรือ10เส้นด้วยกันเขาเรียกว่าลายแนวหลักๆซึ่งมันก็จะเป็นแนวที่สอดคล้องกับ แนวของเส้นประสาทแนวของเส้นเลือดแดงแนวเส้นเลือดดำ แนวของเส้นน้ำเหลืองรวมไปถึงแนวของ กล้ามเนื้อแนวของ เส้นเอ็นนะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงด้วยกันนะครับก็เรียกว่าเส้นประธาน10นะฮะเส้นประธาน10ซึ่งส่วนใหญ่แพทย์แผนไทยก็มักจะคิดว่าเอ้าเราเรียน นวดก็ไปว่าด้วยเรื่องเส้นประธาน10แล้วพอเรียนนวดแบบราชสำนักเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำตามเส้นประธาน10แต่เราไปทำตาม จุดสัญญาณ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สอดคล้องกับแนวเส้นประธาน10แทนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการตรวจเส้นประธาน10ก็มีความสำคัญสำหรับแพทย์แผนไทย ซึ่งเราต้องรู้จักว่าทั้ง10เส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่อิงแบบซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับอย่างเช่นเส้นอิทาเนี่ย เราก็ดูว่ามันวิ่งผ่านตรงไหนบ้าง ผ่านหัวเน่าต้นขาด้านในข้อกระดูกเข่าด้านในใต้พับเข่าข้อกระดูกขา ซ้ายด้านนอกสะโพกซ้ายแนวกระดูกสันหลังกระดูกต้นคอไปจนถึงรูจมูกที่เราบอกว่ารูจมูกเป็นรากคือรูจมูกซ้ายเนี่ยเป็นแนว รากคือแนวสิ้นสุดนะครับแนวสิ้นสุดเพราะจุดเริ่มต้นมันจะอยู่แถวแถวรอบๆสะดือซึ่งตรงนี้อาการที่คนไข้มาอาการแสดงที่คนไข้มาถ้าคนไข้มาบอกขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยบางทีเราไปนึกแต่การตรวจธาตุดินน้ำลมไฟอย่างเดียวมันอาจจะเป็นการตรวจผ่านทางการตรวจเส้นประธานสิบดูว่ามันมีการขับถ่ายปัสสาวะนะผิดปกติพวกโรคลมจับโปงพวกเข่าเสื่อมนะจับโปงเข่าซ้ายนะปวดต้นขาด้านหลังข้างซ้ายปวดก้นกบปวดหลังไต่ขึ้นมาด้านบนปวดตึงกำด้นต้นคอ หรือบางคนมาที่เรื่องท้องอืดท้องเฟ้อนะจุกเสียดลมตีขึ้นบน รู้สึกเหมือนคัดจมูกข้างซ้ายอะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับธาตุลมนะมันเกี่ยวกับธาตุลมและธาตุลมเหล่านั้นนะก็จะวิ่งมาตามแนวเส้นหรือแนวที่เรียกว่าอิทาครับเช่นกันฮะไอ้เส้นปิงคลาเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับแนวเส้นอิทาไปในทางของข้าง ขวานะครับเพราะว่าอิทาซ้ายปิงคลาเนี่ยจะเป็นขวานะครับอาการที่คนไข้จะมาจากการติดขัดของเส้นปิงคลาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัสสาวะขัด ปวดเมื่อยขัดบวมตามแนวต้นขาลงเข่ารู้สึกเสียดในสะโพกนะครับ นะมีลมในไส้ลมนอกไส้กำเริบปวดมวนเสียดหรือหน่วงเข้า หน่วงเข้าไปในท้องครับ ไปเยื้องๆไปทางขวา มีท้องอืดท้องเฟ้อมีปวดหลังปวด เนี่ยกำดนต้นคอนะครับปวดออกหลังไปจนถึงมือขวาอาจจะเป็นเกร็งเหน็บชาเป็นตะคริวก็ได้แล้วก็ลมตีขึ้นบนรวมไปถึงการมีลมตะกังพวกนี้ก็เป็นเส้น ประธาน10ในเส้นที่2คือเส้นปิงคลา แต่ถ้าคนไข้มาด้วยเรื่องของเสียดท้องบนคือใต้ลิ้นปี่เนาะรู้สึกเหมือนมีเลอเปรี้ยวเลอเหม็นเปรี้ยวแทรกเข้ามา บางทีก็แน่นหน้าอกนะครับแน่นหน้าอกจุกแน่นในอกในคอนะครับ แน่นหน้าอกเสียดเข้าไปทางหัวใจ นะบางคนมาด้วยลิ้นกระด้างคางแข็งอาการลมตีขึ้นเบื้องสูงหรือบางคนมีอัมพฤกษ์อัมพาตบางคนมีปวดหลังเข้ากลางหลังไต่ขึ้นบนไปหนักบ่าหนักคอบางทีพวกนี้เราอาศัยยาอย่างเดียวอาจจะไม่พอมันก็ต้องอาศัยการนวดกดจุดสัญญาณหรือตามแนวเส้นประธาน10นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นสุมนาเนี่ยเส้นที่3เนี่ย มันก็จะมีเป็นไว้ที่ผ่านกลางท้องลิ้นปี่ลำคอโคนลิ้นและศีรษะก็เป็นเส้นที่3พอเส้นที่4เส้นที่3เนี่ยมันเป็นแนวกลางตัวเส้นที่4มันออกระยางสี่ข้างก็เรียกเส้นกาลทารีแผ่ออกคลุมทั้งร่างกายทั้งบนล่างปลายเท้าถึงศีรษะแต่คนไข้ที่มาเนี่ยอาจจะมาด้วยท้องอืดท้องพองป่อง ลมร้อนมากแต่ไม่เลอจุกแน่นอยู่เนี่ยนะแทงขึ้นทำให้รู้สึกเหมือนติดติดเหมือนแหมหายใจไม่สะดวกหายใจไม่โล่งเลยทั้งที่มันอาจจะเป็นลมเสียดขึ้นมาจากชายโครงนะครับเสียดหัวไหล่ปวดปลายไหล่ปวดท้องแขนลามไปถึงมือเป็นตะคริวท้องแขนนะครับนะแขนสองข้างได้เลยนะครับนะปวดขึ้นศีรษะบางคนอาจจะปัสสาวะบ่อยปวดหัวเข่าปวดเข่าก็อาจจะปวดได้ทั้งสองข้างว่ามันแตกไปบนล่างซ้ายขวาเหน็บชาเป็นตะคริวน่องอันนี้ก็เป็นเส้นประธาน10เส้นที่4กาลทารี เส้นที่5ที่6มันไป สิ้นสุดที่ตาซ้ายกับตาขวา เส้นที่5ไปตาซ้ายตาซ้ายก็เรียกสหัสรังสีผ่านทางไหนบ้างมันออกจาก รอบๆสะดือนะครับมันก็จะไปต้นขาด้านใน หน้าขาผ่านเข่าไปไต่ไปตามหน้าแข้งลงไปข้อเท้าวกขึ้นบน นะมาจนถึงต้นขาใกล้ๆกับหัวตะคากนะครับแล้วก็เลาะตามชายโครงผ่านหัวนมเข้าใต้คางแล้วก็ไปถึงตาซ้ายนะครับไปถึงตาซ้ายนะ ตรงนี้อาการที่มาก็อาจจะมาด้วยเรื่องอาการขาอ่อนแรงปวดตามหน้าขาถึงหน้าแข้งเข้าไปตามน่องไปถึงหัวตะคากไต่ขึ้นหน้าขึ้นหลังนะปวดเสียดชายโครงซ้าย นะแล้วก็ปวดหลังด้านซ้ายเสียดหัวใจ รู้สึกมีเสลดในอกนะครับตาผ้ามัวล้ามองไม่ชัดเนี่ยก็เป็นได้ก็เป็นอาการของเส้น สหัสรังสีมันจะเกี่ยวกับตานั้นเส้นที่1ที่2จะไปที่จมูก เส้นที่3อยู่กลางไปถึงโคนลิ้นอยู่กลางตัวเส้นที่4มันไปแขนขานะนั้นเส้นที่5ไปสุดท้ายที่ตาซ้ายเส้นที่6ไปสุดท้ายที่ตาขวานะครับนะพวกนี้มันก็จะผ่านเส้นเอ็นพังผืดกล้ามเนื้อกระดูกเนื้อเยื่อตั้งแต่หน้าขาด้านขวาลงไป นะผ่านเข้ากระดูกข้อเข่าไปตามสันหน้าแข้งลงไปถึงตาตุ่มนิ้วเท้าแล้วก็วกเข้ามาที่ช่องท้องใกล้ตับระบบย่อยอาหารไต่ด้านขวาไปถึงราวนมนะ ไปถึงลำคอสุดที่ตาขวาอาการที่ผิดปกติจากเส้นที่6ทวารีก็อาจจะมีถ่ายปัสสาวะบ่อยเจ็บตึงหน้าขาเสียวข้างหัวเข่าเวลาเดินชาปลายเท้าเป็นตะคริวน่องเป็นลมเสียดเข้าตะโพกขวา คอแห้งตาแห้งตาผ้าตามัวเป็นต้อลมต้อแดดต้อกระจกก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเส้นทวารีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานวดบำบัดตามแนวเส้นนะที่ถูกต้องก็จะกระตุ้นให้ลดอาการต่างๆได้ เส้นที่7เส้นที่8จันทภูสังกับลุชังหรือลุชังมันจะไปที่ เราจะเริ่มจากซ้ายก่อนเพราะฉะนั้นจันทภูสังคู่ที่7จะไปหูซ้าย ลุชังก็จะไปหูขวานะครับมันผ่านจากนิ้วมือช่องปอดซ้ายหัวใจก้านคอกำต้นต้นคอข้างซ้ายหลังใบหูแล้วไปถึงหูซ้ายอันนี้จะกระทบกับที่อยู่ในทรวงอกเราเรียกอุระเสมหะหายใจไม่ค่อยเต็มปอดอาจจะทำให้ปอดแห้งทำให้ปอดชื้นนะแล้วมันจะไปกระทบกับระบบน้ำหล่อเลี้ยงรอบหัวใจ ท่านคนก็สมัยก่อนบอกว่ารู้สึกเป็นไงใจแห้งใจเปียกเป็นยังไงนะครับนะมีเสมหะในคอแก้วหูชั้นในหูตึงเสียงดังในหูปวดหูอันนี้ก็เป็นเส้นที่7จันทภูสัง เส้นที่8ลุชังหรือลุชำก็คล้ายๆกันนะมันไปทางหูขวา ไปทางสี่นิ้วมือช่องปอดขวาแนบลำคอเข้ากับต้นคอวกไปหลังหูเข้ารูหูข้างขวาเข้ารูหูข้างขวา ไปหลังหูแล้วเข้าหูข้างขวา อันนี้ก็กระทบในอกนะกระทบระบบอุระเสมหะขวาหายใจไม่เต็มนะอาการเหมือนเส้นจันทภูสังกำเริบแต่เป็นเฉพาะข้างขวาอันนี้ก็เป็นลักษณะของรุชัง เส้นที่9เส้นที่10นะเส้นที่9ไปที่หัวเหน่าทวารหนักทวารเบาลำไส้ใหญ่จนถึงทวารหนักนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ลมในไส้กำเริบหรือหย่อนนะท้องอืดท้องเฟ้อง่ายนะครับกระทบกับลมกองหยาบในลำไส้นะการขับเบ่ง กรีสังริดสีดวงกร่อนเถา ขวางลำไส้พวกนี้ก็เป็นอาการของเส้นสุขุมัง นะไปทวารเบาทวารหนัก แล้วก็มีอาการของเส้นสิกขินี เส้นสิกขินีเนี่ยก็เป็นช่องปัสสาวะอวัยวะเพศมดลูกอัณฑะนะซึ่งแนวเส้นตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นลมนอกไส้กำเริบหรือหย่อน นะอาจจะทำให้ปัสสาวะมาก หรือมีปัสสาวะขัดเส้นสิกขินีเส้นที่10เนี่ยก็จะเป็นช่องปัสสาวะอวัยวะเพศมดลูกอัณฑะพวกนี้จะมีผลจากลมนอกไส้กำเริบหรือหย่อน นะมีปัสสาวะมาก มีปัสสาวะขัด นะมีเลือดประจำเดือนมามากมาน้อยอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายมีการตื่นตัวมากน้อยรวมทั้งการมีลมเบ่งในตอนคลอดบุตรพวกนี้ก็เกี่ยวกับเส้นสิกขินีทั้งอันนี้ก็ให้เราเห็นภาพว่า เวลาเราเรียนเรื่องอาการวิทยาหรือเรากำลังเรียนรู้เรื่องอาการวิทยา ซึ่งอาการก็คือสิ่งที่คนไข้บอกเราว่าเขาไม่สบายอะไรการแสดงก็คือสิ่งที่เราตรวจหาเจอว่าคนไข้เขามีอะไรที่ผิดปกติบ้างแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผล ร่วมกันนะครับ ประมวลผลร่วมกันก็จะ สามารถที่จะทำให้เกิดการตัดสินใจ ได้นั้นอาการกระทบจากเส้นประธานสิบก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้เช่นเดียวกัน นั่นก็เป็นการตรวจ อาการกระทบจากเส้นประธาน10เนาะเส้นประธาน10ซึ่ง ก็มีตั้งแต่เส้นอิทาไปสิ้นสุดที่จมูกซ้ายปิงคลา นะไปสิ้นสุดที่จมูกขวา สุมนาสิ้นสุดที่โคนลิ้นกลางตัวกาลทารีสิ้นสุดที่ปลายมือปลายเท้านะสหัสรังสีสิ้นสุดที่ตาซ้าย ทวารีสิ้นสุดที่ตาขวา จันทภูสังสิ้นสุดที่หูซ้าย รุชังรุชำสิ้นสุดที่หูขวา สุขุมังเนี่ย ไปจนถึงทวารหนักทวารเบาสิกขินีเนี่ย ไปที่ท่อปัสสาวะไปที่อวัยวะเพศไปที่มดลูกไปที่อัณฑะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เอาง่ายๆว่า สุขุมังมันมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบการขับถ่าย กรีสังหรืออุจจาระการขับถ่าย ปัสสาวะแล้วก็ส่วนสิกขินีจะเกี่ยวข้องกับการตื่นตัวของเพศชายหรือในผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับการเบ่งคลอดตอนคลอดบุตรซึ่งก็จะอาศัย ลมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลมกัมมัชวาตก็อาศัยไปทางเส้นสิกขินีนี่เองนะครับที่จะทำให้เกิดแรงที่มาเบ่งคลอดได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ